านแต่นู่น อะไรนะ ซูชิ สปาเกตตี้ อะไรอะ สายพานน่ะเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ในห้างเพิ่นไม่กินหรอกอาหารแบบยายเล็กนี่คุณยายอะ ใช่ไหมคะคุณยาย <laughs> คุณ ยายจิ๋วสวัสดีค่ะยายจิ๋วสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะคุณเอสจีขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณเลยทีเดียวนะคะคุณเอสจีบอกว่าติดตามแล้วยายจิ๋วติดตามหรือยังอ่ะ ยายจิ๋วก็ต้องติดตามยายเล็กด้วยนะ มันจะเรียกว่ารักกันจริงใช่ไหมคะ เนาะคุณปฐมพรเนาะเพิ่นกินบ่เป็นดอกก้อยไข่มดแดงแบบเฮานี่คุณปฐมพรคุณยายนั่น พูนเพิ่นไปกินแต่อาหารเหลาสั่นในห้างพุ่นเพิ่นบ่กินในก้อยไข่มดแดงแบบนี้แบบนี้เนาะคุณปฐมพรเนาะ บ่กิน <laughs> คุณยายว่าบ่กินแต่เสาสะพานกับแค้นหัวแม่นบ่คุณยาย บ่กินแต่เสาสะพานกับแค้นหัวแม่นบ่คุณยาย อยู่บ้านเฮาเนาะคุณยายเนาะพ่อแม่พากินเนาะถึงแม้ว่า เฮาจะ ไปร่ำไปรวยอยู่ไสอยู่ไสเฮาก็บ่ลืมกำเนิดของเฮาเนาะคุณยายเนาะ อีสานบ้านเฮาพ่อแม่เฮาพากินเนาะค่ะเนาะเฮาก็กินเป็นแล้ว <laughs> บ่ลืมชาติกำเนิดของเจ้าของเนาะคุณยายเนาะ มากระถินเก็บเอาเล่มหลัวค่ะ จริงๆ ชอบมากค่ะใช่ไหมคะคุณเอสจีขอบพระคุณนะคะที่ชอบคุณเอสจีจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยเนาะคุณปฐมพรนะ <laughs> คุณตะวันซันเดย์ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยเนาะ นั่นเขาใกล้สิเมิดปั่นละยายเล็กสิอิ่มเลยได้บานเนี่ย เอามาหยังละหลายแต่กินบ่เหมิดยายเล็กเอามาสั่นน่ะละก็มาเพื่อหมูไงนี่ลำพังยายเล็กกินบ่หลายเด้อค่ะ ยายเล็กเอามาเผื่อหมูซื่อๆได้นี่จังเอามาบักหลายหนึ่งเนี่ย นี่ค่ะ นี่แหนมเนาะ นี่พริกหลอเนาะนี่กินแซ่บๆได้ค่ะเข้ากันแฮะ มันจะออกหอมๆแล้วก็ออก กลิ่นพริกหน่อยๆขิวพริกหน่อยๆฉุนพริกหน่อยๆมันจะจังสี่เลยค่ะสำหรับ พริกลูกโดดกับแหนมปิ้งแหนมของเรามันแซ่บจริงๆนะคะคนไม่ชอบปิ้งก็ไม่เป็นไรนะคะคุณวินนี่สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะคุณวินนี่จ๋าวันนี้อาหารชั้นสูงนะ มาเลยเอาปลามาปนในเด้อคุณวินนี่จ๋า เจ๊เล็กอยากกินปนปลาคอน่ะนะ มื้อนี้กินอาหารชั้นสูงก้อยไข่มดแดงค่ะ เจ๊ตุ้มสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะกินหมดไหมคะคุณเอสจีบอก ยังไม่ทราบเลยค่ะ แต่ยายเล็กเอามาเผื่อเพื่อนอยู่ค่ะ เต็มถาดมุกกุกเลยค่ะ <laughs> ทั้งผักทั้งผลไม้ทั้งกับข้าวค่ะกับข้าวยายเล็กมีก้อยไข่มดแดงนะคะ มีปิ้งแหนมนะคะมีห่อหมกนะคะมีต้มไข่นะคะพี่น้องเออลืมกินต้มไข่กินต้มไข่กัน ต้มไข่ลูกไข่ต้มอ่ะพี่น้อง แซ่บ แซ่บค่ะ หายากอีหลีค่ะคุณวินีเนาะ อุ้ยที่ตนผู้ไปหาอีหลีได้เนาะค่ะเนาะ ที่ตนคนไปหาค่ะ <laughs> ทั้งตอดทั้งกัดเนาะคุณวินีเนาะ หายากอีหลี น้อยเดียวนึงได้ค่ะ100 บาทไข่มดแดงอ่ะ จานเดียวนี่น้อย100 บาทน่ะ ยายเล็กก็ว่ายอมให้เขาก็มันหายาก แล้วก็หาไม่เป็นด้วย จะไปใส่ยังไงวันนั้นคุณยายไปใส่เนาะคุณยายหรือยายวาดนี่แหละเพิ่นไปใส่ไข่มดแดงอุ้ย เป็นตาอันแดดส่องตาเนาะค่ะเนาะปวดเอ็นข้อ <laughs> แม่นค่ะปะน้องแม่นอีหลีค่ะ แม่นอีหลีได้คุณวินนี่ เนาะ อร่อย อร่อยมาก วันนี้เจริญอาหารค่ะ